ไทยเตรียมส่งเครื่องมือค้นหาซากเครื่องบินขณะที่การค้นหาผู้โดยสารวันนี้พบศพแล้วเกินครึ่ง เจ้าหน้าที่รู้จุดต้นเพลิงแต่ยังไม่รู้สาเหตุเพลิงไหม้ห้างซุปเปอร์ชีฟที่ภูเก็ต กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพประสานสำนักงานยุติธรรมจังหวัดเตรียมหาทางช่วยเหลือสองสามีภรรยาชาวกาฬสินธุ์คดีรุกป่า สำรวจสภาพน้ำในนิคมอุตสาหกรรมอมตะนคร สวัสดีครับนี่คือเวลาข่าวของท่านกับข่าวสามมิติศุกร์ที่ สิบแปด ตุลาคมนะครับคืนนี้เราเริ่มด้วยความคืบหน้าในการค้นหาผู้เสียชีวิตจากเหตุเครื่องบินของสายการบินลาวตกที่แม่น้ำโขงแขวงจำปาสักนะครับวันนี้พบศพแล้วกว่าครึ่งรัฐบาลลาวก็เตรียมไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตทั่วประเทศส่วนการกู้ซากเครื่องบินกองทัพไทยได้ส่งอุปกรณ์ในการค้นหาสนับสนุนทางการลาวแล้วนะครับคุณฐปณี เอศรีชัยรายงานจากเมืองปากเซแขวงจำปาสักสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวครับ
ค่ะคุณกิติคะล่าสุดนั้นมีการพบศพผู้เสียชีวิตแล้วสามสิบรายค่ะทางรัฐบาลลาวรวมถึงสายการบินลาวออกมาแสดงความเสียใจนะคะแล้วก็ยืนยันจะช่วยเหลือชดเชยครอบครัวผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่ขณะที่การค้นหาซากเครื่องบินนั้นนะคะขณะนี้ก็ยังจมอยู่ใต้แม่น้ำโขงกองทัพไทยรวมถึงเอกชนจากฝรั่งเศสได้นำอุปกรณ์ที่ทันสมัยค่ะเตรียมที่จะค้นหาตัวเครื่องบินในวันพรุ่งนี้ค่ะ ครอบครัวนายภควัฒน์อธิรัตนชัย นายวีกิจบุษราวุธานุสรณ์และนายคนึงชาติเกษมชัย จุดธูปและวางดอกไม้ขอขมาแม่น้ำคงคาบริเวณท่าเรือที่มุ่งหน้าไปจุดเกิดเหตุเครื่องบินตกและอธิษฐานถึงดวงวิญญาณของทั้งสามคนว่าครอบครัวได้เดินทางมาถึงเมืองปากเซเพื่อรับทุกคนกลับบ้านแล้วไม่ว่าจะอยู่ในสภาพใดและขอให้พบศพโดยเร็ว
ขอเจ้าแม่คงคาเจ้าแม่แม่โขงขออนุญาตให้ดวงวิญญาณเขากลับบ้านค่ะ ค่ะแล้วก็ขอเจ้าที่เจ้าทาง อนุญาตให้ดวงวิญญาณเขากลับบ้านค่ะ ก็จะสู้เต็มที่ค่ะยังไงก็ต้องเอาเขากลับบ้านให้ได้ค่ะ บอกว่ามารับเขากลับบ้านขอให้เจอเขา ในเร็ววันนี้ค่ะไม่ก็พรุ่งนี้ค่ะ
วันนี้มาพาพ่อกลับบ้านนะ ถ้าพ่ออยู่ไหนให้พ่อมาบอก
ครอบครัวนายภควัฒน์นายวีกิจและนายคนึงเดินทางมากับสายการบินลาวแอร์ไลน์ที่อำนวยความสะดวกให้มาติดตามหาทั้งสามคนแต่จนถึงขณะนี้แม้จะไปขอตรวจสอบจากศพที่นำมาชันสูตรที่สมาคมจีนก็ยังไม่พบเช่นเดียวกับครอบครัวของนายยันยงอาภานันท์และนายนิพนธ์เหม่งศรีวิศวกรบริษัทปตท.ก็ยังคาดหวังให้พบทั้งสองคนส่วนพนักงานชาวลาวล่าสุดพบศพแล้วทางปตท.จะช่วยดูแลในการนำศพกลับเวียงจันทร์ขณะที่วันนี้การติดตามค้นหาศพเรียบร้อยไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ล่าสุดเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาดร.บุญของดีวิชัยรองเจ้าแขวงจำปาสักยืนยันกับข่าวสามมิติว่าพบศพแล้วสามสิบรายเป็นชาย สิบแปด หญิง ยี่สิบ เด็กชาย สอง รายและทยอยส่งมอบให้ชาวลาวแล้ว เจ็ด ราย จีน หนึ่ง ราย ส่วนที่เหลือเก็บไว้ที่สมาคมจีน ยี่สิบสอง ศพ และ ห้า ชิ้นส่วนที่ต้องรอการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล ซึ่งวันนี้พลตำรวจเอกจรัมพรสุรมณีและชุดพิสูจน์หลักฐานสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ลงพื้นที่เมืองปากเซแล้วเพื่อสนับสนุนการตรวจพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลโดยนายสมมาตรพลเสนารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมของลาวขอบคุณรัฐบาลไทยที่ส่งเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือโดยในวันพรุ่งนี้คณะพิสูจน์หลักฐานของไทยรวมทั้งตำรวจพิสูจน์หลักฐานของออสเตรเลียจะเริ่มทำงานตั้งแต่ช่วงเช้าพลตำรวจเอกจรัมพรเชื่อว่าไม่ยุ่งยากในการทำงานเพราะจากสภาพศพแม้บางศพจะมีชิ้นส่วนเช่นขาหรือมีเฉพาะลำตัวแต่เชื่อว่าจะพิสูจน์เอกลักษณ์ได้จึงขอให้ญาติคนไทยและทุกชาติมั่นใจคาดว่าจะใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์และทางจังหวัดอุบลราชธานีมีการสนับสนุนโรงเย็นมาช่วยอีกสามสิบห้าโรง
ในส่วนของคนไทยที่เราทราบว่าเป็นผู้สูญหายห้าท่านนะครับ เราก็ได้ประสานกับกรมการปกครองขอลายพิมพ์นิ้วมือจากการทำบัตรประจำตัวนะครับ ตอนนี้เรานำมาด้วย ซึ่งทางก็ทราบว่าทางศพที่มีอยู่ก่อนหน้านี้เนี่ยทางเราก็ได้พิมพ์ลายนิ้วมือไว้นะครับ ซึ่งเราก็พรุ่งนี้เราก็จะขอให้เขานำมาเพื่อตรวจเปรียบเทียบกับลายนิ้วมือของเราที่เรานำมานะครับ เพื่อจะพิสูจน์ว่าที่ตรวจไปแล้วเนี่ยตรงกับในส่วนของคนไทยห้าคนหรือไม่นะครับ แล้วก็สำหรับในส่วนที่เหลือเนี่ยทุกศพเนี่ยพรุ่งนี้เรานัดหมายกันว่าเดี๋ยวเราจะขอตรวจสอบพิมพ์มือทั้งหมดนะครับ
สรุปแล้วขณะนี้ยังคงเหลือผู้เสียชีวิตที่ยังไม่พบศพอีกประมาณ สิบเก้า ศพ เป็นชาวออสเตรเลีย หก ราย เกาหลี สาม ราย ฝรั่งเศส เจ็ด ราย รวมถึงไต้หวัน แคนาดา มาเลเซีย รัฐบาลลาวประสานกับทุกประเทศในการค้นหาศพ และการส่งศพให้กับครอบครัวแล้ว รองเจ้าแขวงจำปาสักยอมรับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้สร้างความเสียใจให้กับคนลาวทั้งประเทศ รัฐบาลลาวเตรียมไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตหลังพบศพทั้งหมดแล้ว และแขวงจำปาสักได้ยกเลิกการจัดงานบุญวันออกพรรษาที่จะมีการลอยกระทงและแข่งเรือในวันพรุ่งนี้เพื่อไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตและจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ทุกคนในวันพรุ่งนี้
ນອກຈາກນີ້ເນ ຂ້າພະເຈົ້າຄິດວ່າການ แสดงความเศร้าโศก เสียใจนี้กับพวกเฮาสุดที่แสดงความเสียใจเป็นอย่างยิ่งท่านนายกก็ได้แสดงความเสียใจเฉพาะแขวงของ พวกข้าพเจ้านี้ก็ ถือว่าสุดบ่บ่เคยมีจักเทื่อเหตุการณ์คือดังกล่าวนี้แต่ว่ามันเหนือวิสัย
ทางการลาวยังได้ขอบคุณทางการไทยที่ส่งเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือ ล่าสุดกองทัพไทยนำเครื่องบิน สี่ร้อยสามสิบ ส่งเจ้าหน้าที่ทหารนักประดาน้ำมนุษย์กบของกองทัพเรือกำลังพล ยี่สิบสาม นาย และอุปกรณ์โซน่าสแกน เพื่อสแกนหาเครื่องบินที่ยังจมอยู่ใต้น้ำโขงในวันพรุ่งนี้ ขณะที่การค้นหาของชุดกู้ภัยไทยได้ยกเลิกหลังเสร็จภารกิจ สามารถกู้ศพบริเวณจุดเครื่องบินตกได้หนึ่งศพ และจุดนี้เองทีมค้นหาของลาวที่นำโดยนายยากัวลาปงขาว อธิบดีกรมการบินพลเรือน นักประดาน้ำลาวได้พบประตูเครื่องบินหนึ่งชิ้นบริเวณใกล้จุดเครื่องบินตก ขณะที่เอกชนของฝรั่งเศสและบริษัทเครื่องบินที่เชี่ยวชาญเครื่อง เอ ที อาร์ เจ็ดสองหกร้อย ได้นำอุปกรณ์มาสแกนหากล่องดำของเครื่อง แต่ยังไม่พบ โดยทั้งหมดจะเริ่มทำงานใหม่ในวันพรุ่งนี้ พร้อมกับเจ้าหน้าที่ทหารไทย คาดว่าเครื่องจะตกอยู่ในจุดใกล้บริเวณดอนลิง จุดที่เครื่องตกกระแทกพื้นก่อนลงสู่แม่น้ำโขง ซึ่งนายสมพรดวงดารา ประธานรัฐวิสาหกิจการบินลาว ได้แถลงข่าวยืนยันว่าเครื่องบินลำนี้ยังใหม่มาก แต่สาเหตุน่าจะมาจากพายุหมุนทั้งจากกรณีพายุฝนลมแรง ประกอบกับเครื่องบิน เอ ที อาร์ เจ็ดสิบสอง เป็นรุ่นที่ใช้ใบพัดซึ่งบังคับยาก และยังเกิด wind shear คือกระแสลมที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงความเร็ว และทิศทางในระยะสั้น รวมทั้งเกิด microburst เป็นกระแสลมพุ่งลงในแนวดิ่งด้วยความเร็วลม สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก่อนจะกระจายออกไปในทุกทิศทาง รัศมีประมาณ สี่ กิโลเมตร ทั้งนี้สายการบินลาวยืนยันว่าจะชดเชยให้กับญาติผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่ ค่ะเหตุเครื่องบินตกในครั้งนี้นะคะ ก็ถือเป็นอุบัติเหตุครั้งใหญ่และทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากที่สุดของลาวนะคะ ชาวลาวต่างแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ และแน่นอนค่ะ เทศกาลวันออกพรรษาปีนี้ที่แขวงจำปาสักก็ต้องยกเลิกนะคะ และจะมีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตทั้งหมดด้วยค่ะ คุณกิติคะ
ขอบคุณครับคุณธวนีครับพักสักครู่ครับกลับมาช่วงหน้าคุณมนตรีอุดมพงศ์ ติดตามเหตุไฟไหม้ห้างค้าส่งซูเปอร์ชีพที่ภูเก็ตครับ ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานเริ่มหาสาเหตุเพลิงไหม้ห้างซูเปอร์ชีพที่ภูเก็ตนะครับซึ่งจนถึงขณะนี้ผ่านมาวันที่สามแล้วครับแต่ว่ายังคงมีไฟปะทุจากถังแก๊สหุงต้มที่กระจายกันอยู่นะครับส่วนบางพื้นที่ที่ได้รับการยืนยันถึงความปลอดภัย เจ้าหน้าที่มูลนิธิก็เข้าตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วคุณมนตรีอุดมพงศ์มีรายละเอียดครับ
ภาพมุมสูงจากสกายรีพอร์ตทำให้ยังเห็นเปลวเพลิงที่ลุกไหม้เหนือพื้นที่ของห้างซุปเปอร์ชิปห้างค้าปลีกรายใหญ่ในจังหวัดภูเก็ตซึ่งแม้ย่างเข้าวันที่สามแล้วแต่เพลิงยังไม่ดับสนิทเพราะสินค้าหลายประเภทที่กลายเป็นเชื้อเพลิงและถังแก๊สหุงต้มก็ปะทุอยู่เป็นระยะ วันนี้มีความพยายามของเจ้าหน้าที่ชุดพิสูจน์หลักฐานตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตเพื่อจะเข้าไปเก็บหลักฐานหาสาเหตุเพลิงไหม้แต่เพลิงที่ยังปะทุอยู่ก็เป็นอุปสรรคให้ทำงานค่อนข้างยากต้องให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิและกู้ภัยลงพื้นที่ตรวจสอบในแต่ละโซนให้มั่นใจในความปลอดภัยจึงจะเข้าไปเก็บหลักฐานได้ อย่างไรก็ตามตำรวจระบุว่าขณะนี้ได้สอบปากคำพนักงานที่อยู่ในเหตุการณ์ขณะเกิดเพลิงไหม้อย่างน้อย สองถึงสาม คนเพื่อเป็นข้อมูลตรวจสอบหาจุดที่เป็นต้นเพลิง
ทั้งประจักษ์พยานพนักงานลูกจ้างที่เป็นผู้จัดการอยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุรับแจ้งเหตุเนี่ยนะครับที่ว่าเบื้องต้นมีพนักงานโทรศัพท์แจ้งให้ทราบว่าเกิดเพลิงขึ้นมาเนี่ยนะครับผู้จัดการอยู่ห่างไปประมาณสองร้อยเมตรก็วิ่งเข้ามาแต่ก็เห็นว่า ความความรุนแรงหรือว่า ขนาดของไฟเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ ควบคุมได้ได้ได้โดยเครื่องมือดับเพลิงธรรมดา
ขณะเดียวกันตำรวจระบุว่าได้เชิญเจ้าของห้างมาให้ข้อมูลบ้างแล้วเพื่อรวบรวมประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเพลิงไหม้ให้ได้มากที่สุดแต่ก็ยังไม่ได้ข้อมูลมากนักยกเว้นเรื่องแนวทางช่วยเหลือลูกจ้างซึ่งยืนยันว่าจะยังคงจ้างงานต่อไป ขณะที่เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยอมรับว่าต้องใช้ความระมัดระวังในการทำงานเพราะอันตรายจากเศษกระจกตะปูและเหล็กแหลมโดยจะยังไม่นำเครื่องจักรหรือรถแบ็คโฮเข้าไปเกลี่ยทำลายเพื่อไม่ให้ฝุ่นฟุ้งกระจายและทำลายหลักฐาน
เครื่องจักรเราจะไม่เปิดแล้วเริ่มคนก่อนเพราะเครื่องจักรมันก็มีปัญหาว่าไฟไปโดนหลักฐานอะไรบ้างไหม เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะเปิดเปิดเพื่อจะฉีดน้ำให้ไฟมันดับอ่ะ
ดูแล้วพวกดาโครงอาคารทั้งหลายจะเป็นอันตรายต่อเจ้าหน้าที่ไหมฮะ
คือโครงอาคารในนี้เป็นอาคารชั้นเดียวเพราะฉะนั้นในเรื่องของการพังทลายที่มาทับเนี่ยมันมันมีน้อยมาก
รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตระบุว่าฝ่ายปกครองจะเข้าตรวจสอบในจุดที่ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานอนุญาตให้ทำแล้วเท่านั้นเพื่อไม่ให้ทำลายหลักฐานที่จะเป็นประโยชน์และยืนยันว่าขณะนี้ยังไม่มีผู้สูญหายไม่ว่าจะเป็นพนักงานคนไทยหรือแรงงานต่างด้าวซึ่งเป็นลูกจ้างที่นี่ พันตำรวจโทบัณฑิตประดับสุขอุปนายกสมาคมสถาปนิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมเจ้าหน้าที่โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดภูเก็ตระบุว่าต้นเพลิงซึ่งตรงกับจุดที่ตำรวจกันพื้นที่ไว้นั้นคือจุดที่ตั้งจานและถ้วยจากโฟมและเปลวเพลิงน่าจะมาจากแนวราบเพราะความเสียหายของเสาปูนด้านล่างมากกว่าด้านบนแต่นี่เป็นเพียงการสันนิษฐานเบื้องต้นเท่านั้นเพราะยังต้องรอภาพถ่ายและหลักฐานอื่นๆประกอบซึ่งขณะนี้อยู่ในการดำเนินการของตำรวจชุดพิสูจน์หลักฐานเช่นกัน มนตรีอุดมพงษ์ข่าวสามมิติรายงาน
สำหรับคดีบุกรุกและตัดไม้ทำลายป่าของสองสามีภรรยาที่เข้าไปเก็บเห็ดในเขตป่าสงวนในพื้นที่กาฬสินธุ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และถูกพิพากษาจำคุกคนละ สิบห้า ปีนะครับล่าสุดกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพได้ประสานกับสำนักงานยุติธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อรวบรวมข้อมูลในคดีนำไปสู่แนวทางช่วยเหลือต่อไปนะครับ การให้ความช่วยเหลือนายอุดมและนางแดงสิริสอนในคดีบุกรุกและตัดไม้ทำลายป่าในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าดงระแนงอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์
พิจารณา ต่อ แล้ว จึงพิพากษายืน นี้ร้อนกว่าทุกวันที่ผ่านมา เป็นไปตาม ชายและไทยหวังว่า
ล่าสุดกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของกระทรวงยุติธรรม
นี้เพียงสองวันที่ทีมข่าวสามมิติเข้าไปสำรวจในป่าบริเวณนี้
และสำนักงานยุติธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์
พบว่า ชาวบ้านสามารถทำกินได้กฎหมาย
อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อเท็จจริงเกี่ยวกับคดี
แต่เมื่อเลยเข้าไปจะเป็นสวนป่า
โดยจะต้องขอข้อมูลทั้งจากเจ้าหน้าที่ป่าไม้ตำรวจอัยการและชั้นศาลถึงรายละเอียดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ซึ่งสอดคล้องกับข้อสันนิษฐานของเจ้าหน้าที่ป่าผู้บุกรุกไม้ทำลายป่า น่าจะใช้เลื่อยยนต์และต้องใช้คนจำนวนมากสามารถล้มไม้จำนวนมาก
และพยานหลักฐานทั้งหมด ก่อนจะนำไปสู่การหารือร่วมกับหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรม
ในพื้นที่กว่า ไร่หนึ่งไร่เพียงแค่วันเดียว
เพื่อหาทางให้ความช่วยเหลือต่อไป
เข้าไปเพียงเล็กน้อยจะเห็นป่าดงชัด
โดยขณะนี้ยังต้องเก็บข้อมูลและหลักฐานในพื้นที่เพิ่มเติมเช่น
ซึ่งไม้สักทั้งหมดน่าจะเป็นไม้รุ่นเดียวกัน
การพูดคุยกับผู้นำชุมชนหรือชาวบ้านในละแวกนั้น
นี่เป็นสำนวนการ หาคดีบุก
ว่าทั้งนายอุดมและนางแดงมีพฤติกรรมการทำงานในแต่ละวันอย่างไร
โดยหลังจากพนักงานสอบสวนสอบปากคำนายที่เกิดเหตุแล้ว
ประกอบอาชีพอะไรเพื่อใช้เป็นข้อมูลชี้แจงเพิ่มเติม
คำให้การปฏิเสธของผู้ต้องหานำส่งมาแล้ว อัยการเจ้าของคดีนี้ซึ่งก็คือนายพิพัฒน์ไวยแสน
ในการยื่นขอประกันตัวทั้งสองคน พร้อมกันนี้ยังได้ประสานกับเรือนจำให้จัดแพทย์เข้าตรวจอาการของนายอุดม
ร่างในสำนวนคำฟ้องจะส่งอย่างศาลชั้นต้น โดยระบุว่าจำเลยทั้งสองบังอาจร่วมกัน
ว่าบกพร่องทางการได้ยินจริงหรือไม่เพื่อออกเป็นใบรับรองแพทย์
ครองยึดถือครอบครอง ทำประโยชน์ด้วยการตัดไม้ป่าสงวนเนื้อที่เจ็ดสิบไร่
เนื่องจากถ้ามีข้อมูล ระบุว่ามีอาการหูตึงจริง
ใช้อุปกรณ์ใดไม่ปรากฏ
การให้การและตอบคำถามที่ผ่านมาอาจจะเป็นเพราะไม่เข้าใจ
ต้นไม้กระยาเลยและไม้สักเป็นไม้ต้องห้ามประเภทมากกว่าหนึ่งร้อยต้น
หรือไม่ได้ยินคำถามก็เป็นได้
ไม่ได้รับอนุญาต ตามกฎหมาย
อย่างไรก็ตามการดำเนินการในครั้งนี้ต้องเป็นไปอย่างระมัดระวังและรอบคอบเพราะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงาน
ต่อมาระบุว่าจำเลยได้บังอาจร่วมกันมีไม้สักและไม้กระยาเลยร่วมกันโค่นไม้กระยาเลยจำนวน หนึ่งร้อย
การช่วยเหลือจึงต้องเป็นไปตามขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรมนะครับ
รถจักรยานยนต์ ซึ่งหลังจากสอบปากคำเจ้าของแล้วได้ส่งเรื่องไปให้อัยการ
เราพักสักครู่นะครับกลับมาช่วงหน้าคุณมนุชาเจอมูลวันนี้เข้าไปดูสถานการณ์น้ำท่วมในนิคมอุตสาหกรรมอมตะครับ เมื่อสองวันที่ผ่านมาพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมอมตะนครที่ชลบุรีเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับจนมีน้ำท่วมขังพื้นผิวจราจรทางเข้าออกในเฟสที่ หนึ่งถึงสาม และ เจ็ดถึงเก้า เป็นบางจุด คุณมนุชาเจอมูลผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่สำรวจพร้อมกับติดตามแผนรับมือมวลน้ำจากพื้นที่รอบนอก ติดตามจากรายงานนี้ครับ
โรงงานภายในนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครจังหวัดชลบุรียังคงเดินเครื่องจักรตามปกติ โรงงานส่วนใหญ่ไม่ได้ตั้งแผงกั้นหรือวางแนวกระสอบทรายล้อมรั้ว เพียงแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาบนถนนหน้าโรงงานในเฟส เจ็ดถึงเก้า บางจุดมีน้ำท่วมขังสูง ห้า เซนติเมตรถึง สิบห้า เซนติเมตร และลดระดับลงเรื่อยๆ เนื่องจากมวลน้ำไหลลงสู่ลำรางของนิคม เครื่องสูบน้ำจึงถูกเปิดใช้งานเพื่อเร่งสูบน้ำจากลำรางระบายลงสู่คลองขุนวิเศษไหลเชื่อมไปยังคลองพานทองลงแม่น้ำบางปะกงก่อนลงสู่ทะเลต่อไป สาเหตุที่น้ำท่วมขังผู้บริหารนิคมเปิดเผยว่าเกิดจากปริมาณฝนตกเฉลี่ยต่อวันมากกว่า หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร เกินกว่าระบบการระบายน้ำที่วางแผนไว้ตามสถิติในรอบ สามสิบ ปีสำหรับกรณีฝนตกเฉลี่ย หกสิบถึงเจ็ดสิบ มิลลิเมตรต่อวันเท่านั้น ขณะเดียวกันสถานการณ์น้ำปีนี้นอกจากปริมาณน้ำฝนทางนิคมต้องเตรียมรับมือจากมวลน้ำที่ไหลบ่ามาจากอำเภอพนัสนิคม ทางด้านทิศตะวันออกของนิคมและมวลน้ำจากอำเภอเมืองทางด้านทิศใต้ของนิคม ทางผู้บริหารจึงใช้หลักการปล่อยให้มวลน้ำไหลผ่านเข้ามาทางลำรางในนิคมอย่างอิสระ และปล่อยให้มีเส้นทางไหลออกไปโดยอาศัยการใช้เครื่องสูบน้ำระบายก็จะทำให้สถานการณ์น้ำคลี่คลายลงได้ รวมถึงการขุดเจาะถนนรอบนอกใกล้เฟสหกให้กลายเป็นทางเชื่อมคลอง การติดตั้งเรือผลักดันน้ำที่สนับสนุนโดยกองทัพเรือเพื่อเร่งผลักดันน้ำที่ไหลออกมาจากนิคมระบายลงสู่ทะเลให้รวดเร็วยิ่งขึ้น อีกหนึ่งมาตรการในการบริหารจัดการน้ำของนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครนั่นก็คือการร่วมมือกับองค์การบริหารส่วนตำบลคลองตำรุในการขุดขยายคลองเกลือเพื่อเร่งระบายลงสู่ทะเลโดยเร็วที่สุดค่ะ การขุดขยายคลองเกลือเป็นการรับมือมวลน้ำจากทางเขาเขียวเขาพระพรหมอำเภอเมืองที่ไหลมาอยู่รอบนอกใกล้ฝั่งเฟส หนึ่งถึงสาม โดยขนาดลำคลองจากเดิมกว้าง สี่ เมตรขยายเป็น แปด เมตรระยะทางยาวเกือบ ห้า กิโลเมตรซึ่งคาดว่าใช้เวลาอีก สิบ กว่าวันจึงจะขุดขยายคลองแล้วเสร็จ ทางนิคมตั้งเป้าหมายว่าเมื่อเกิดปัญหาน้ำท่วมขังอีกมาตรการต่างๆทั้งหมดนี้จะต้องช่วยแก้ปัญหาให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติได้ภายใน สามถึงห้า ชั่วโมง
เราไปเปิดทางให้น้ำเนี่ยคือ ขอให้น้ำเนี่ยไหลสะดวก น้ำไหลสะดวกอย่าขวางทาง มาสิบถ้ามาสิบไปสิบเนี่ย เต็มที่สามชั่วโมงน้ำลดหมดบอกประกอบการว่า production line ของคุณเนี่ยไม่ท่วมแน่ๆ นะครับอันนั้นแต่ว่า เขาจะมีประเด็นอันหนึ่งนั่นก็คือว่าข้างนอกเนี่ยอย่างอำเภอพานทองเนี่ยเป็นที่ต่ำ น้ำท่วมพนักงานเขาอยู่ที่พานทอง ก็อะไรนะครับ มาไม่ได้เหมือนเดิม
นิคมอุตสาหกรรมอมตะนครจังหวัดชลบุรีมีทั้งหมด เก้า เฟส เนื้อที่กว่า สองหมื่น ไร่ ประกอบด้วยโรงงานอุตสาหกรรม เจ็ดร้อย กว่าโรง ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มอุตสาหกรรมผลิตชิ้นส่วนยานยนต์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ รวมมูลค่าทางเศรษฐกิจกว่า เจ็ดแสนสองหมื่น ล้านบาท มนุชาเจอมูลข่าวสามมิติ รายงาน
ติดตามประเด็นข่าวอื่นรอบวันนี้ครับ คณะกรรมาธิการพิจารณากฎหมายนิรโทษกรรมเห็นชอบในการเปลี่ยนถ้อยคำมาตราสามให้นิรโทษกรรมแก่ผู้กระทำความผิดของบุคคลหรือประชาชนที่เกี่ยวเนื่องกับการชุมนุมการแสดงออกหรือความขัดแย้งทางการเมืองรวมถึงผู้ถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดโดยคณะบุคคลหรือองค์กรที่จัดตั้งขึ้นภายหลังการรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รวมถึงองค์กรหรือหน่วยงานที่ดำเนินการเรื่องดังกล่าวสืบเนื่องต่อมาที่เกิดระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง แปด สิงหาคม สองพันห้า ร้อยห้าสิบหก ทั้งนี้การนิรโทษกรรมดังกล่าวไม่รวมถึงการกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง รัฐบาลเตรียมประชุมในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมเพื่อหารือเรื่องจะส่งใครไปรับฟังคำตัดสินของศาลโลกในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ซึ่งไทยได้ประเมินแนวทางคำพิพากษาไว้ สี่ แนวทางและที่ผ่านมาได้ให้ข้อมูลกับศาลอย่างเต็มที่ด้านกองทัพเปิดเผยว่าขณะนี้สถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชายังอยู่ในภาวะปกติ ที่ประชุมครม.ชุดเล็กขยายการใช้พรบความมั่นคงในพื้นที่ สาม เขตเดิมถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้เนื่องจากต้องการเห็นความสงบเรียบร้อยและป้องกันไม่ให้มีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นหลังทราบว่ามีกลุ่มการเมืองและกลุ่มใช้ความรุนแรงเข้าร่วมกับกลุ่มคปท.และยังมีกลุ่มเห็นต่างรัฐบาลอีก หกสิบห้า กลุ่มเตรียมเข้าร่วมชุมนุมด้วย สำนักงานนโยบายและบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยแห่งชาติจัดเวทีประชาพิจารณ์โครงการน้ำครั้งที่สองที่จังหวัดชัยนาทซึ่งชาวบ้านในพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมเห็นด้วยกับโครงการของรัฐบาลแต่ในพื้นที่อื่นยังเป็นห่วงเรื่องการต้องย้ายที่อยู่อาศัยและที่ทำกิน ข้าวในโกดังขององค์การคลังสินค้าหรืออคสที่นครราชสีมาเสียหายจากน้ำท่วมแล้วรวม สองหมื่น ตันแต่ผู้อำนวยการอคสยืนยันไม่กระทบกับรัฐบาลเพราะทุกโกดังมีประกันอุทกภัยพร้อมสั่งการให้ทุกโกดังในพื้นที่เสี่ยงเตรียมรับมือภาวะน้ำท่วมฉับพลัน พบหัวกะโหลกของบรรพบุรุษมนุษย์ที่มีอายุเก่าแก่ถึง หนึ่งล้านแปดแสน ปีที่หมู่บ้านจอร์เจียในยุคกลางของสาธารณรัฐจอร์เจียซึ่งถือว่าเป็นฟอสซิลกะโหลกมนุษย์ที่มีความสมบูรณ์มากที่สุดการค้นพบดังกล่าวนี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์สามารถเห็นภาพชัดเจนของวิวัฒนาการมนุษย์ในยุคแรกเริ่ม ข่าวสามมิติคืนนี้ลาท่านด้วยบรรยากาศงาน Meet and Greet รวมพลคน Six Sense ลาน Discovery Plaza นะครับงานนี้จัดขึ้นเพื่อหารายได้ส่วนหนึ่งจากการจำหน่ายเสื้อ มอบให้มูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทย คืนนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับ